สวัสดีครับ เปิดตัวแล้วครับ poco c65 รุ่นเล็กราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดจองในไทยวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่งานดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้มีลำโพงตัวเดียวมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มาด้วย มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ปุ่ม power ด้านข้างเครื่อง ส่วนกระจกหน้าจอเป็นกระจก Gorilla Glass ครับ หน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับผม ตัวนี้ความสว่างหน้าจออยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ nits และเวลาออกแดดสามารถเร่งความสว่างได้เป็น หกร้อย nits ครับ กล้องหลังเป็นกล้อง สาม ตัวนะครับ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด สามารถถ่าย Portrait Mode ได้ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีตัวฟิลเตอร์สี film camera มาให้ด้วยนะครับ ตัวที่สองเป็นกล้อง macro สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ตัวสุดท้ายเป็นกล้องวัดความลึกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้บอกความละเอียดมา ส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ครับผม ด้านประสิทธิภาพตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตตัว MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ครับ ตัวนี้เป็นชิป สี่จี นะครับ ถ้าเทียบกับฝั่ง Snapdragon ความแรงก็จะมีความใกล้เคียงกับตัว Snapdragon หกหกห้า แรมเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ครับ ส่วนความจุเนี่ยจะเป็นตัว อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ยังไม่เป็น ยู เอฟ เอส สามารถเพิ่มความจุได้ด้วย Micro เอส ดี Card สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์ครับ การเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้รองรับ Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดสาม แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยครับผม สำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ครับ ตามสเปคต่างประเทศนะครับ ตัวหัวชาร์จที่แถมมาในกล่องจะเป็น สิบ วัตต์นะครับ ตัวเข้าไทยลุ้นอีกทีนึงว่าเป็น สิบ หรือ สิบแปด แต่สมมุติถ้าแถม สิบ วัตต์มาจริงๆนะครับ ตัว สิบแปด วัตต์เดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ร้อยกว่าบาท สองร้อย เนี่ยได้แล้วนะ เดี๋ยวยังไงรอเปิดตัวจริงๆดีกว่านะครับ ว่าราคาอะไรยังไงนะครับสำหรับราคาไทยนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตกันที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ราคาไทยมาปุ๊บเดี๋ยวผมแปะให้เลยพร้อมกับช่องทางการสั่งซื้อครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ